สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูขบวนคนผู้คนแห่มาดูน้ำกันค่ะ เราพามาดูตรงสะพานบ้านมหาโพธิ์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ จะเป็นสะพานข้ามน้ำยมตรงนี้ค่ะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าระดับน้ำประมาณไหน
โอเคขบวนมาดูน้ำ
บ้านใกล้ๆนี่ก็ไม่เป็นอันอยู่แล้วนะคะ ว่าจะเก็บของกันหรือไม่ก็เลยมาดู เอาส่งไปให้ดูในใกล้ๆเลยว่าคนจะเก็บหรือไม่เก็บนะ ระวังตัวเองไว้ก่อนเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคนแพร่ทุกคนที่บ้านใกล้น้ำเมื่อคืนประมาณตี 2นี่น้ำที่ห้วยสักประมาณ9 เมตร 24 ค่ะ มวลน้ำก็อาจจะมีน้ำฝนสมทบมาจากตามที่ต่างๆ แล้วก็แม่น้ำสาขาเล็กๆนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำหนุนขึ้นมาเยอะก็ระวังด้วย ตรงนี้สะพานมหาโพธิ์น้ำประมาณนี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงกว่าๆนิดหน่อยนะคะ ก็จะติดท้องสะพานแล้วนะคะ เฝ้าระวังไว้ด้วย ถ้ามันมาก็บึ๊บบึ๊บบึ๊บแป๊บเดียว อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ จะมองเห็นสะพานเก่าที่เป็นเสาหลักขึ้นฝั่งนู้นนะคะ น้ำจะประมาณเนี้ยห่วงใยบ้านที่ใกล้น้ำทุกท่านนะคะ เก็บของไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวโกลาหลมานะคะ เอาไม่ทัน ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ